สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แอนมาให้ดูลูกค้าทั้งสองท่านเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าทั้งสองท่านนี้นะคะก็คือได้ออกรถนะคะเป็นรุ่น XLS นั่นเองค่ะ ก็เป็นกระบะนะคะสี่ประตูที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ใส่แบบว่าชุดเหล็กใส่กระจังใส่ชุดแต่งแบบรอบคันเลยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันว่าลูกค้าท่านนี้ทำไมถึงออกรถที่แอนนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์กันแบบสดๆเลยเนาะอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะอ่ะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนเนาะทำไมถึงต้องออกรถแบบว่าอ่าที่แอนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ อ๋อ สนใจรถ Ford ค่ะ ก็เลยเลื่อนพวกยูทูบดู พวก TikTok ดู แล้วนี้มาเจอของ Annabell ค่ะ Ford ก็เลย โอ้ เขาแนะนำดี พูดดีค่ะ ก็เลยลองเข้าไปสอบถามกับเขาดู แล้วเขาก็แนะนำดี แล้วเขาก็มาส่งรถให้เราได้ด้วยตรงนี้
อันนี้คือมาส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ว่าป๋าเนี่ยคือทำไมถึงออกกระบะกันอ่ะป๋าคะทำไมป๋าถึงออกกระบะเพิ่ม
ครับผม
ปกติป๋ามีกระบะอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าปกติมีกระบะอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าลูกน้องใช้มันเยินหมดอะ
อ๋อเยิน
สภาพ สภาพ สภาพรถ สาม ปี ห้าหมื่น โล แต่สภาพรถเหมือนกับใช้ไปแล้ว สิบ ปีอะ
<laughs>
แล้วเรามาขับทีนึง มัน มันไม่ไหวสภาพข้างในเละ มันเน่า มันเหม็น มันอะไรทุกอย่างเนี่ย ก็เลยตัดใจว่าจะออกรถใหม่สักคันหนึ่งเพื่อเอาไว้ใช้ส่วนตัว
ส่วนตัว
อาจจะบรรทุกของบ้าง บรรทุกงานเหล็กบ้าง ก็เลยเลือก เอ่อ ก็ปรึกษากับ
ทางคุณเมยอ่ะอันนี้
คุณนายน้อย
คุณนายน้อยคุณนายน้อยคนสวย
คุณนายน้อย อันนี้คือฉายาที่เรียกกันคุณนายน้อยว่า เออ ป๊าอยากจะได้รถกระบะสักคันหนึ่ง อ่า ตอนนี้ป๊าไปดูมาแล้วนะ ไปดูโตต้ามาแล้วนะ อ่า ไปดูอีซูมาแล้วนะ ฟอร์ดก็ไปดูมาแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่สุ มัน มันยังไม่ ยังไม่ตอบโจทย์เรา มันยังไม่โดนใจ
ยังไม่ถูกใจยังไม่สวยเลย
เอออ่า แล้ว
ค่ะ
พอดีวันหนึ่งได้ ได้ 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 ได้มีโอกาสไปที่แกลง ไปเตะบอลไปอะไรอย่างเงี้ย ผู้นำอะไรไปเตะบอล ไม่เห็นรถฟอร์ดสีดำ เอ๊ะ รุ่นนี้มันมีด้วยเหรอวะ
<laughs>
ก็เลยสงสัย ก็เลย
ค่ะ
ก็เลย ก็เลยเก็บความสงสัยเนี่ย เอามาเปิดใน YouTube ดู ก็อ๋อ ก็ถึงร้องอ๋อ อ๋อ รถที่ออกจากศูนย์จริงๆอ่ะ มันมีแค่ตัว ตัวเปล่าๆเปลือยๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ว่าเรา เราต้องการจะแต่งแบบเนี้ย มันก็ต้องเพิ่มนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วบังเอิญเราก็เลื่อนจน จนที่เจออันที่เราถูกใจ
อ๋อ
ก็มากลายเป็นตัวนี้นะครับผม
ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะนี่ที่ป๊าหมายถึงนี่ตัวนี้นะคะที่ว่า
มันแข็งแรงมันดุดัน
อ่าก็คือชุดเหล็กเลยรอบคันเดี๋ยวแอนจะพาไปดูรอบคันอีกทีหนึ่งเนาะให้ป๊าแบบเป็นคนรีวิวให้ก่อน <laughs> อ่ะ
<laughs> ครับผม
แล้วสุดท้ายก็คือได้มาจบคันนี้อ่ายื่นไฟแนนซ์ยากไหมคะของป๊า
ไม่ ไม่ยากเลย ไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ก็ง่าย
รวดเร็วด้วย
จริงๆวันวันเดียวปะวันเดียวหรือสองวัน
ใช่วันเดียว
อ่ะประมาณวันถึงสองวันก็รู้ผลแล้วนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดจะยื่นไฟแนนซ์โดยปกติ หนึ่งถึงสอง วันเออถือว่าผ่านเอ่อถือว่ายื่นผลไฟแนนซ์ได้เร็วมากๆนะคะแล้วก็อย่างอันเนี้ยก็คือป๊าใช้งานกันกับกับคุณเมย์สองคนก็คือเจ้านายอ่านายน้อย
ใช่ค่ะ
คุณนายน้อย
คุณนายน้อย <laughs> อันนี้คือเป็นคนอนุมัติแล้วก็ใครเป็นคนเลือกของแต่ง คุณนายน้อย <laughs> คุณนายน้อยเป็นคนเลือกของแต่ง
ไม่แต่ว่าหลักๆก็คือเราก็ป๋าก็เน้นว่าต้องมีกันชนหน้าที่เป็นเหล็กกันชน่หลังบันไดอะไรอย่างเงี้ย
อา อ่า
แล้วก็ล้ออันนี้คืออันนี้คือความต้องการของป๋าอยู่แล้วไอ้ส่วนไฟจะต่อเติมนู่นนี่นั่นอันนั้นก็นายน้อยก็คุณนายน้อยเขาเป็นคนจัดการ
อ๋อค่ะ อ๋อของคุณนายน้อย <laughs> คุณนายน้อยเป็นคนจัดการเออ <laughs> ก็ถือว่า <laughs> ถือว่าก็เลือกออกมาแล้วก็เวลาแต่งออกมาป๊าถูกใจไหมคันเนี้ย
ถูกใจมากเลยครับ
หรอแล้วป๊ารู้สึกว่าชอบแบบส่วนไหนยังไงหรือว่าชอบทุกจุดเลย
ชอบทุกจุดเลยโดยเฉพาะเซลล์น่ารักมาก
เออ อุ้ยเนี่ยเห็นปะป๊ารีวิวให้ <laughs> ขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ป๊าไปนั่งพักก่อนเพราะว่าแบบยืนกลางแดดร้อนแล้วอ่ะขอบคุณนะคะคุณป๊าแล้วก็ขอบคุณเมยนะคะได้เห็นภาพบรรยากาศของลูกค้าแล้วนะคะก็คือเจ้าของรถทั้งสองท่านเลยค่ะทั้งสวยแล้วก็คุณป๊าก็คือแบบเป็นคนที่เลือกของแต่งเองเนี่ยพอเวลาแต่งออกมาแล้วเห็นไหมคะคือหน้าตาดูสวยดูดุดูสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
ด้วยความที่ลูกค้าเนี่ยมีคอนเซปต์มาอยู่แล้วค่ะว่าอยากได้ชุดเหล็กนะคะได้อยากได้บันไดเหล็กแล้วก็ roll bar กันชนท้ายก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นเหล็กรอบคันนั่นเองค่ะก็คือแอนอะจะหาคอนเซปต์มาให้ลูกค้าก่อนว่าอยากได้ประมาณไหนเราจะคุยตกลงกันก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังเนี่ยอะด้านหน้าของกระจังนะคะก็คือเป็นตัวกระจัง random นั่นเองค่ะทำเป็นตัว FORD แต่ว่าจะมีสีแดงนะคะมีสีดำนิดนึงตัดกันนะคะก็เอาให้มันเป็นโดดเด่นของคำว่า Ford ซึ่งสามารถทำได้หลายสีมากๆแล้วก็ไฟ mini light ที่อยู่ด้านบนทำเป็นแสงสีส้มซึ่งมีสองสีให้เลือกสีส้มกับสีขาวบางท่านก็ชอบสีส้มบางท่านก็ชอบเป็นสีขาวนั่นเองนะคะคือถ้าโดยทั่วไปอ่ะลูกค้าถ้าเลือกหลายหน้าแล้วยังไม่ถูกใจอยากมาดูด้วยตัวเองก็สามารถมาได้นะคะส่วนกันชนด้านหน้านะคะเป็นตัวกันชนของ Outlander นั่นเองค่ะกันชนตัวนี้มีทั้งกันแคร้งให้ด้วยนะคะถ้าในเซตเนี้ยราคาราคาก็จะมีในเรทราคาหลายราคาเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้กันแคร้งนะคะก็สามารถจะเอาแค่กันชนเหล็กเพียวๆก็ได้แต่อันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นตัวกันแคร้งด้วยเวลาแบบเดินทางบนท้องถนนนะคะไม่ว่าจะแบบไปลุยตัวด้านใต้ท้องอะค่ะจากกันแคร้งกันพวกหินนะคะกันไม้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ดีเลยแต่ว่าถ้าลูกค้าบางท่านบอกว่าไม่อยากได้กันแคร้งก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันนี่เลยตัวล้อแม็กยางค่ะมีการอัปเกรดตัวล้อแม็กกับตัวยางเดิมของเขาเนี่ยไม่ใช่ล้อแม็กยางแบบนี้ตัวยางนะคะก็เป็นตัวดีเซนติไทนั่นเองนะคะเป็นตัว อาร์ ที Max เป็นแม็กขอบยี่สิบนั่นเองค่ะอัปเกรดเป็นแม็กเพิ่มนะคะจากเดิมของเขาสิบแปดเนาะอัปเกรดเป็นแม็กขอบยี่สิบแอนก็ทำการแถมให้ในเซตนี้เลยนะคะแล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อ ต้องการจะให้ดู fitment สวยๆนะคะ แอนก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเปลี่ยนชุดเหล็กแล้วนะคะ คิ้วซุ้มล้อแอนแนะนำให้ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ ตีโป่งข้างออกนิดนึงนะคะ เป็นล้อแบบว่าให้ดูมีมิติตัวคิ้วกับตัวล้อแม็กยางเนี่ยให้ดูรับกันนั่นเอง ไม่ดูยื่นหรือล้นจนเกินไป เพราะว่าป๊าไม่ได้อยากให้แบบยื่นจนเกินไปนั่นเอง ส่วนด้านข้างนะคะ ฟิล์มคิ้วกันศาสตร์ราวหลังคาด้านบนทำการใส่ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ให้มีราวหลังคาด้วย แต่ต้องบอกนิดนึงว่าไม่สามารถใช้งานได้นะคะ คือโดยทั่วไปเนี่ยลูกค้าต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้เป็นการติดเสริมแต่งหล่อแถมให้ไปเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าจะมีไฟแก๊ปที่เป็นไฟสีดวงนะคะ เป็นไฟสีส้มตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นไฟแก๊ปสีส้มแบบนี้สวยๆ อยากให้มันดูแบบมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ คือสามารถใช้งานได้จริงๆ คือโดยทั่วไปเนี่ยถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากใช้ไฟด้านบนก็สามารถที่จะไม่ต้องต่อไฟก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากใช้นะคะ แอนก็จะทำการต่อพ่วงไฟให้ ให้ใช้งานได้ควบคู่กับการที่เราสตาร์ทรถปุ๊บแล้วก็จะติดเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเบ้ารองมือแอน นี่มีเบ้ารองมือนะคะ แอนทำการติดตั้งให้เหมือนกันนะคะ ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างต้นคลิปที่ป้าพูดไปก็คือบันได นี่ป้าอยากได้ตัวนี้บันไดเหล็กนั่นเองนะคะ ก็ทำการใส่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้นะคะ บันไดบันไดเดิมของเขาไม่ใช่เป็นบันไดเหล็กนะคะ เป็นบันไดทั่วไปที่มาจากโรงงานนั่นเอง แต่ว่าป้าอยากได้ให้แบบเป็นเหล็กทั้งคันนั่นเอง มาในส่วนของด้านข้างนี่ roll bar ค่ะ roll bar ที่แอนบอกนั่นแหละว่าลูกค้าอยากติดตั้งเพิ่มเหมือนกันค่ะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Extreme นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกนิดนึงนะ ถ้าลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากได้แบบที่เป็นแบบปืนกลหรือว่าอยากได้แบบไหน ได้แบบไหนมาบอกแอนได้เลย เพราะว่าแคปหน้าจอเอามาให้แอนนะคะ ก็แอนจะทำการใส่ติดตั้งให้ roll bar ตัวนี้นะคะสามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ชอบใน roll bar แบบนี้นะคะ ก็เป็นเลือก roll bar ของ Hamer ก็ได้นะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะมีไฟด้านท้ายของเขาสามารถใช้งานได้นะคะ คือใช้งานได้ควบคู่กับไฟท้ายเลยนะคะ เป็นไฟถอยนะคะ ไฟหรี่ก็สามารถใช้งานควบคู่กับตัวไฟท้ายของเราได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่านี่เลย เห็นปะด้านหลังก็จะเป็นของกันชนท้ายที่เป็นเหล็กเหมือนกันนะคะ ก็มีทั้งห่วงนะคะ มีห่วงให้มือให้เหมือนกันนะคะ ไฟดวงน้อยๆตรงนี้นะคะ ก็เป็นตัวไฟที่เวลาเราถอยนะคะ ไฟถอยปุ๊บมันจะขึ้นแสงสว่างเนี่ยด้านหลังเลยเห็นปะตอนนี้นะคะ จะเอาลากจูงลากเรือเนี่ยตัวนี้ใช้งานได้เลยนะคะ ใครมีแบบมีแผนว่าต้องไปลากเรือลากของหรือบรรทุกของเนี่ยแอนบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ส่วนด้านหลังอีกจุดหนึ่งนี่ด้านหลังเนี่ยเป็น popper นะคะ ก็เป็น popper ที่แบบว่า ปิดทับโลโก้ ถ้าโดยปกติจะปิดทับโลโก้ แต่ว่ากล้องอ่ะ กล้องเราจะอยู่นี่นะ กล้องถอยเราจะอยู่ตรงนี้ เราก็จะเว้ากล้องให้เรียบร้อยนะคะ bumper นี่ก็ทำเป็นอักษร FORD ตัดสีแดงเห็นปะสีแดงกับสีดำ ตัวนี้ถ้าเป็นพวกอักษร FORD เราสามารถเลือกได้อยากได้แบบไหน สามารถทำสีได้หมดนะคะ ดูด้านหลังกันต่อด้านใน เห็นไหม นี่คือแบบว่าถ้าของรุ่น XLS อ่ะเขาจะไม่มีเป็นแบบ liner แบบนี้มาให้ แอนทำการแถมให้เลย เพราะว่าถ้าเป็นแบบจากโรงงานอ่ะของเขาจะเป็นเหล็กแบบ pure ๆเลย ไม่มีแบบ liner แบบนี้มาให้นะ เนี่ยอันนี้คือเป็น liner นะคะ liner เนี่ยเอาไว้สำหรับกันของเวลาที่แบบลูกค้าวางหรือมีการแบบขูดกับตัวรถนะคะ เวลาวางของบางทีเราต้องลากของอะเนาะ เราก็ทำการใส่เข้าไปให้นะคะ มาส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านในกันสักนิดหนึ่งในส่วนของตอนที่สองอ่ะเดี๋ยวแอนให้ดูตอนที่สองก่อนนะคะ ตอนที่สองก็ถือว่านั่งได้สบายเลยนะคะ ก็คือรับกับขาแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยถ้าเกิดว่านั่งกัน สามสี่ คนอ่ะอย่างนั่งเกิกันประมาณ สาม คนเนี่ยก็นั่งกันสบายเลยนะคะ ก็มีด้านหน้าสองนะคะ ด้านหลังอีกสองเนี่ยนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ เดินทางต่างจังหวัดก็ถือว่าไม่เมื่อยนั่นเองนะคะ เป็นแบบกระบะอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยของเขาเนี่ยไม่ได้หนักนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าที่น้ำหนักเบา รู้สึกว่าเวลาที่ ขึ้นความเร็วนะคะ ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม เนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลยจะหน่วงพวงมาลัยให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะวืดวาดแล้วนะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังแบบนี้ ถ้าเป็นในปีก่อนๆนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เขาไม่ได้ให้มาเป็นเบาะหนัง แต่เนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า ให้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย เบรกมือเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีช่องวางตรงนี้ ช่องวางเก๊ะนะคะ ช่องเก๊ะด้านในนะคะ เก็บของสัมภาระเนี่ยจะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ หน้าจอคอนโซลกลางก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ เป็นระบบสัมผัสเนาะ กุญแจก็นี่เลยเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจของรุ่น XLS เนี่ยจะเป็นแบบนี้ อ่ะจะเป็นแบบนี้ อันนี้กุญแจของเขานะคะ ก็ยังเป็นแบบเสียบอยู่เนาะนี่อ่าเวลาถ้าจะใช้เราก็เสียบแล้วก็บิดอีกทีหนึ่งนะคะ คืออ่าภายในเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าทั้งคอนโซลนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง คือด้านบนเนี่ยเขาก็จะเป็นสี two-tone นั่นเองค่ะ ก็เป็นสีออกสีเทาสีบรอนซ์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นสปอร์ตหน่อย ก็จะเป็นแบบสีดำแบบคุมโทนนั่นเองนะคะ เป็นรถที่อเนกประสงค์เวลาที่ลูกค้าใช้งานเนี่ยแอนต้องบอกเลยนะว่าตอบโจทย์กับลูกค้าหลายท่านมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเอาไว้บรรทุกของอย่างที่ป้าพูดเลย เพราะว่าป้าเน้นใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกของเดินทางต่างจังหวัดมีการบรรทุกของเยอะนะคะ คืออันเนี้ยเอาไว้สำหรับลูกค้าที่หลายท่านที่อยากจะได้สักคันหนึ่งที่เออเอาไว้กระบะเอาไว้แบบขนของลากเรือลากเจ็ตหรือว่าเอาไปลากแบบรถอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้งานได้แบบตอบโจทย์มากๆ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ราคาไม่ถึงล้านค่ะ อ่ะเดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยนะคะ ราคาตัวนี้นะคะไม่ถึงล้านนะคะ ราคาตัวรถเนี่ยเฉพาะตัวรถเลยนะคะ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้ตกแต่งหล่อๆแบบนี้ อยากจะให้แอนแนะนำในการตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรึกษาการขายนะคะ ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ปรึกษาเกี่ยวกับการแต่งรถต้องบอกเลยว่ารีบโทรสายด่วนหาแอนเลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปด หรือจะทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติม เดี๋ยวแอนฝากลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ